บรรยากาศแผ่นดินไหวครับพี่น้องครับเพิ่นลงมาจากตึก กันหลายเลยครับ ช่วงนี้ครับมึงครับบรรยากาศครับ ลงมาจากตึกเลยครับ เป็นตาย้านหลายครับพี่น้องครับ อากาศมันก็จะเป็นแบบเวียนหัวครับ คนลงมาจากตึกพี่น้องครับแผ่นดินไหวอยู่ กรุงเทพปทุมธานีอยุธยาครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ปทุมธานีพี่น้องครับผมก็จะ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ อาคารสูงพี่น้องครับเพิ่นลงมาจากตึกพี่น้องครับเพิ่นก็มาอยู่ด้านล่างกันหมดครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินทางไปรับ แฟนครับทำงานอยู่อยุธยาพี่น้องครับ โรงงานเพิ่นประกาศหยุดครับ อยุธยาครับปทุมธานีครับโรงงาน WD พี่น้องครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับ รถนี่ละลายครับเพิ่นเศร้าแลนเลยครับรถครับละลายครับเหมือนกับว่า หยุดนิ่งเลยพี่น้องครับการจราจร บ่ค่อยหลายครับพี่น้องครับเบิ่งครับพี่น้อง แผ่นดินไหวอยู่กรุงเทพพี่น้องครับรถติดมาถึงปทุมธานีเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องเบิ่งครับ รถติดหลายพี่น้องครับ ปกติช่วงนี้จะบ่ติดนะพี่น้องครับเพราะว่า เป็นช่วงที่ว่าทำงานอยู่พี่น้องครับบ่าย 1บ่าย 2อยู่พี่น้อง แต่ว่าแผ่นดินไหวอยู่ในกรุงเทพพี่น้องครับ เกิดอาคารถล่มพี่น้องครับรถติดมาถึงพี่เลยครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งนะครับ แสดงความเสียใจครับ ผู้ที่รับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วยนะครับ แผ่นดินไหวพี่น้องครับแผ่นดินไหวครับ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงพี่น้องครับบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครับพี่น้อง แผ่นดินไหวครับ รถติดหลายเลยครับช่วงนี้ครับ รถที่เข้ากรุงเทพครับรถติดหลายเลยครับพี่น้องครับ เมืองครับรถติดมาหลายๆเลยครับพี่น้องครับเพราะว่า อาคาร อาจจะมีอาคารถล่มครับในกรุงเทพพี่น้องครับผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ผมพูดออกก่อนพี่น้องครับพอผมเบิ่งในคลิปครับเห็นอาคารที่สร้างใหม่อยู่จตุจักรครับถล่มครับ เป็นเหตุการณ์ที่ บ่คาดคิดพี่น้องครับว่าเมืองไทยเฮาสิมีได้ประมาณนี้พี่น้องครับ ปกติมันจะมีเฉพาะอยู่แถวภาคเหนือพี่น้องครับตามได้ยินมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ลามมาถึงใจกลางประเทศไทยเลยพี่น้องครับอยู่ กรุงเทพปทุมธานีอยุธยาพี่น้องครับ อาจจะถึงสระบุรีก็ได้ภาคตะวันออกเป็นบางส่วนพี่น้องครับตามที่ยินมาพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้ก็รถที่เขาในกรุงเทพครับติดมากครับพี่น้องครับ ทั้งที่ว่ามันจะบ่ติดพี่น้องเพราะว่าช่วงที่ว่ารถ ติดขัดก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นพี่น้องนี่ช่วงมันบ่ายโมงบ่ายสองพี่น้องก็รถติดแล้วครับ ผมก็เดินทางไปรับ ภรรยาพี่น้องครับอยู่โรงงาน WD อยุธยาพี่น้องครับเพราะว่าถ้าโรงงานเพิ่นก็ประกาศหยุดเป็นบางแผนกพี่น้องครับ แผนกที่ว่าอาคารสูงๆครับที่ การก่อสร้างบ่รับเหตุเกิดแผ่นดินไหวครับเพิ่นก็ให้หยุดครับอาจเสี่ยงต่อการ อาคารถล่มได้ครับ ส่วนอาคารที่ มีแผนสร้างที่รองรับแผ่นดินไหวก็ให้ทำงานปกติพี่น้องครับ ผมก็เดินทางให้พี่น้องเมืองครับบรรยากาศแผ่นดินไหวครับการสัญจรเดินทางของประเทศไทยเฮาพี่น้อง ผมก็จะเดินทางไปอยุธยาครับตอนนี้ครับพี่น้องครับไปรับแฟนครับพี่น้อง ครับเบิ่งครับคนครับหนีออกจากโรงพยาบาลพี่น้องครับ หนีออกจากโรงพยาบาลครับเต็มเลยพี่น้องครับหนีจากโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลครับหนีจากโรงพยาบาลออกมาข้างนอกครับทั้งผู้ป่วยครับ เพิ่นว่ามันจะเกิดซ้ำอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งพี่น้องประมาณบ่ายสามหน่อยๆพี่น้อง ถึง4 โมงเขาก็บ่แน่ใจนะว่ามันจะเกิดตอนไหนได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นแรงอาฟเตอร์ช็อคหรือว่าเป็นการแผ่นดินไหวรอบที่2ก็ได้พี่น้องครับเขาก็ต้องระมัดระวังครับ ได้ยินมาว่าตรง ทางด่วนครับเพิ่นบ่ให้รถขึ้นเลยครับทางด่วนครับ ทางด่วน บ่ให้รถขึ้นเลยครับทางด่วนไปกรุงเทพ ไป ชลบุรีครับ บ่ให้ขึ้นเลยครับหรือว่าทางด่วนต่างๆครับ เพิ่นบ่ให้ขึ้นเลยครับรถ ขึ้นทางด่วนครับมอเตอร์เวย์ต่างๆครับ นี่ครับบรรยากาศครับรถเข้ากรุงเทพครับ มันจะติดที่ช่วงเข้ากรุงเทพพี่น้องครับ ผมก็เสิร์ชหาข่าวสารครับจาก ส่วนต่างๆครับว่า มันจะมี อีกตอนใดพี่น้องครับเพราะว่าเราจะได้ระมัดระวังไว้พี่น้องครับป้องกันไว้พี่น้องเพราะว่า เรามาทำงาน ก็เราบ่ได้นอน อยู่บ้านชั้นเดียวพี่น้องครับ ส่วนมากอยู่ในกรุงเทพแถวปริมณฑลครับอาคารเพิ่นจะอยู่ หลายชั้นพี่น้องครับ1 ถึง 40 50ชั้นได้พี่น้องครับมันอันตรายพี่น้องครับ ถ้าเราอยู่ชั้น4ชั้น5ชั้น6ชั้น10ชั้น20ครับพี่น้องครับ ถ้ามันเกิดแผ่นดินไหวมาเขาก็จะโอกาสที่จะลงมาท่านก็ หน่อยพี่น้องครับ ท่านที่ดีเขาก็ลงมาก่อนละพี่น้องครับ บ่เสี่ยงครับที่จะขึ้นไปอีกพี่น้องให้รัฐบาลหรือว่าให้ทางส่วนราชการเพิ่นประกาศมาครับว่า แผ่นดินไหวยกเลิกแล้วพี่น้องครับ ผมเดินทางไป บางปะอินอยุธยาพี่น้องครับเบิ้งครับรถครับ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนครับสามีภรรยาครับไปรับครับ โรงงานประกาศหยุดพี่น้องครับ ประกาศหยุดแถวโรงงานนิคมบางปะอินพี่น้องครับ นี่ครับเป็นถนนเส้น นครสวรรค์บางปะอินอยุธยาพี่น้องครับ ถึงโรงงาน WD พี่น้องครับ นิคมบางปะอินพี่น้องครับเพิ่นประกาศหยุดในโรงงานครับ เพิ่นประกาศหยุดเบิดเลยพี่น้องครับเพิ่งรถครับจิ๊บเป็นแถวเลยครับพี่น้องครับ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3พี่น้องครับ โรงงานแถวนิคมบางปะอินพี่น้อง ประกาศหยุดครับ รถ พนักงาน หัวหน้างาน เดินทางกลับ ครับบรรยากาศ เดินทางกลับบ้านพี่น้องครับ แผ่นดินไหวพี่น้องครับโรงงานอยู่นิคมบางปะอิน ประกาศหยุดหลายๆโรงงานครับ เพื่อว่าที่จะให้วิศวกรไปตรวจสอบโครงสร้างของอาคารครับว่า มีผลกระทบมีรอยร้าวอีหยังบ่ มีความปลอดภัยบ่ถึงจะให้พนักงานเข้าไปทำงานเหมือนเดิมพี่น้องครับอยู่นิคมบางปะอินพี่น้องครับ นี่ครับเป็นสถา เป็นบรรยากาศครับเดินทางกลับบ้านครับปกติจะเดินทางประมาณ6 โมง 2 ทุ่มพี่น้อง นี่ก็เดินทางบ่าย 2บ่าย 3พี่น้องครับ นี่ครับสถานการณ์การจราจรติดขัดมากนะเลยพี่น้องครับ รถบัสก็มาหัดเลยพี่น้อง เวลาโรงงานครับ